ล่างเน้นๆหางเดียวแข่นๆม้าเร็วมาแล้วหนึ่งกันยายนหกเจ็ด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนคุณครูมาแล้วนะอามาก่อนนั่งหน้ามาทีหลังสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะสมุดต้องมาปากกาต้องพร้อมนะคะใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าจะได้กินมาม่าหรือชาบูเราจะทราบผลไปด้วยกันในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยค่ะและให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะเดินทางติวกันมาสักพักแล้วนะคะทุกคนโตนั่นกับมักโตนี่กับมักมักเบอร์สุโตเลยนะคะหนูหวานแหหมดแล้วค่ะครูตายแล้วนะคะขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะคะทุกคนสัญจรนี้เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะและมาดูกันที่สุดตัวเลขม้าเร็วค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาสิบหกสิงหาคมให้สองตัวลงล่างที่เลขสองเม็ดเดียวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขสองแปดปรากฏว่าเลขก็เข้าสองแปดจริงๆนะคะและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขม้าเร็วนะคะซึ่งสำหรับงวดใหม่ม้าเร็วให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งกันยายนสองตัวลงล่างเด่นที่เลขหนึ่งเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขหนึ่งสามนั่นเองค่ะทุกคนอาจจะมาไหมเลขนี้นะคะก็เป็นเลขเกี่ยวกับนายกคนที่สามสิบเอ็ดนั่นเองมาลุ้นกันว่าหนึ่งสามสามหนึ่งจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนฉายาของเขาแอดวีวีนั่นเองนะเขาให้มาเม็ดเดียวตัวชอบของเขาเลยนั่นก็คือเลขเจ็ดแปดค่ะทุกคนเจ็ดแปดหางเดียวเลยนะคะแน่นอนหางนี้เจ็ดแปดมาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าแอดใต้ฟ้าให้มาก็มีเลขเจ็ดแปดเช่นเดียวกันก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดวีวีนั่นเองให้มาหางเดียวเจ็ดแปดนั่นเองนะคะแน่นอนเลยเจ็ดแปดนะคะก็ยังมาตรงกันอีกกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนเป็นชุดตัวเลขจากไม่ต้องถามตามก็พอฉายาของเขาแอดมินก็ไม่เห็นมาหลายงวดแล้วนะคะไม่ต้องถามตามก็พอให้มางวดนี้นะคะหนึ่งกันยายนสามตัวบนฟ้าให้มาเน้นๆที่เจ็ดแปดหก หกแปดเจ็ดปรากฏว่าเป็นเลขตัวเดิมที่ออกไปแล้วนะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาเลขออกแปดหกเจ็ดนั่นเองสรุปก็ให้ตัวเดิมมานะคะทุกคนและสำหรับสองตัวลงล่างให้เน้นๆที่แปดหกกับเลขแปดเจ็ดนะคะทุกคนใบนี้ก็มีแปดเจ็ดเช่นเดียวกันมาตรงกันเลยกับหางเดียวของแอดวีวีและเจ็ดแปดของใบไม่ต้องถามตามก็พอก็ตรงกันอีกกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าเช่นเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและสำหรับเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั้นยังมาตรงกันอีกกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากน้องแต้วก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะเป็นเลขจากน้องแต้วให้มางวดนี้หนึ่งกันยายนสามตัวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข ศูนย์ห้าเจ็ด อ๋อตรงกันเลยกับพศเกิดของผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ด ห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะน้องแต้วให้มาสามตัวหางเดียว ศูนย์ห้าเจ็ด สองตัวนะคะเน้นๆเจ็ดแปดแล้วก็มีเลขชอบหกแปดด้วยนะคะทุกคนเลขทูปก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดแน่นอนเจ็ดแปดนี้รู้สึกว่าคลิปนี้เลขเด่นตรงกันที่เจ็ดแปดหลายใบเลยนะทุกคนเจ็ดแปดเป็นเลขตรงกันเลยกับแอดใต้ฟ้าในคลิปนี้ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดวีวีแล้วก็แอดไม่ต้องถามตามก็พอเช่นเดียวกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของน้องแต้วจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะและตามมาด้วยกับใบนี้นะคะทุกคนไม่ทราบฉายาเขาให้มาหนึ่งกันยายนนะคะสองหางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลขเจ็ดแปดกับเลขเก้าหนึ่งนั่นเองนะคะเขาบอกว่าถูกแล้วทำบุญด้วยครับนะคะให้มาสองหางเจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งซึ่งเป็นเลขที่ตรงกันเลยกับปีที่แล้วปีที่แล้วนะคะปีหกหก หนึ่งกันยายนก็ออกเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะทุกคนปีนี้เขาก็ให้เจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งมาเนื่องจากว่าเป็นไปได้เลยนะคะเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมานะคะสิบหกสิงหาคมออกทั้งสองแปดแล้วก็หกเจ็ดซึ่งเป็นเลขของปีที่แล้วปีหกหก สิบหกสิงหาคมก็ออกนะคะทุกคนออกสองแปดและหกเจ็ดเช่นเดียวกันมาออกปีนี้นะคะแล้วใบนี้ก็เลยให้ตามของปีที่แล้วปีหกหกนั่นเองหนึ่งกันยานะคะทุกคนมีเจ็ดแปดกับเก้าหนึ่งมาลุ้นการสองหางนี้จะมาไหมเรียกได้ว่าเจ็ดแปดก็ตรงกันหลายใบจริงๆในคลิปนี้นะคะหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่าไทยเที่ยวไทยให้มางวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะเด่นที่เลขเก้า เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะอ่ะเติมตัว X เข้าไปนะคะทุกคนใครชอบอะไรจัดได้เลยนะคะอ่ะเลขเก้าจะมาไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นหลักร้อยนะคะทุกคนหนึ่งกันยายนนะคะหลักร้อยของแอดยืนให้มาจะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้ามีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะเป็นเลขหลักร้อยนะคะทุกคนของแอดยืนมาลุ้นการหลักร้อยของเขาจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะหากว่าเราชอบเลขตัวไหนก็สามารถจับหลักร้อยของแอดยืนได้นะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงห้าเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดนะคะทุกคนก็ถือว่าถ้าออกสี่เจ็ดแปดก็ตรงกันเลยกับปีที่แล้วปีหกหก หนึ่งกันยายนก็ออกสี่เจ็ดแปดนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ค่ะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนเป็นเลขจากอาจารย์สิงห์ให้มานั่นเองขนมไทยหนึ่งกันยายนเน้นหนักๆหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขสามหนึ่งตัวรองของเขาจะมีเลขหนึ่งสองกับเลขสามสองนะคะและสำหรับสามตัวให้มาจะมีสองสี่แปดกับสองสี่สามค่ะทุกคนแน่นอนสามหนึ่งของอาจารย์สิงห์นี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขม้าเร็วม้าเร็วให้มาสองตัวลงล่างก็คือเลขหนึ่งสามเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับตัวเน้นของอาจารย์สิงห์สามหนึ่งตัวนี้นะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีนึงต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะใบนี้แอดมินเห็นจากกลุ่มทั่วไปนะคะทุกคนงวดที่แล้วเขาให้เด่นที่เลขแปด สามตัวเจ็ด สองแปด นะคะ และสำหรับงวดใหม่หนึ่งกันยายนให้มาแล้วงวดนี้สามตัวบนฟ้าให้สองเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนสองเจ็ดหนึ่งและหนึ่งศูนย์เจ็ด สองตัวบนฟ้าให้ตัวเดียวเลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งและสำหรับสองตัวลงล่างเขาให้มาตัวเดียวเช่นเดียวกันไปกลับนั่นก็คือเลขสามสี่สี่สามไปแล้วต้องกลับด้วยนะหากว่าไม่กลับตับจะพังโอ้ตายแล้วนะคะเอามาลุ้นกันสามสี่สี่สามจะมาไหมแน่นอนสามสี่สี่สามนี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของคุณหญิงงามใจให้เน้นๆเม็ดเดียวนั่นก็คือเลขสามสี่นะคะทุกคนเลขนี้ก็เกี่ยวข้องกับจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันเม็ดเดียวสามสี่หนึ่งกันยายนส่วนสองตัวลงล่างให้สองเก้า สองสามและสองหนึ่งมาในส่วนของสามตัวนั้นให้หนึ่งสามสี่ สามสามสี่แล้วก็สี่สามสี่นั่นเองเป็นเลขจากคุณหญิงงามใจค่ะทุกคนมาลุ้นการงวดนี้คุณหญิงงามใจเม็ดเดียวสามสี่ตัวเน้นของเขาจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยสำหรับสัญจรงวดนี้นะคะรวมไปถึงเลขฝันนะคะทุกคนนำมาให้ดูกันอีกทีนึงสำหรับเลขฝันแอดมินนำมาฝากแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาคมเลขฝันนะคะทุกคนสามตัวสามหางหนึ่งกันยายนจะมีเลขศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะคะทุกคนศูนย์เก้า หนึ่งเก้าฝันในวันเดียวกันเลยนะศูนย์เจ็ดฝันในคืนวันที่สิบหกสิงหาคมเขาเรียกว่าฝันต่อหางเลขนั่นเองนะสำหรับศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงงวดนี้นะคะรวมไปถึงเลขสรุปแอดมินนำมาฝากแล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมนะคะนำมาฝากเร็วอยู่นะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งกันยายนเลขสรุปนะคะจะมีเลขเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด หนึ่งสอง สองเก้าแล้วก็หกแปดนะคะทุกคนหกกับเก้าคือตัวเดียวกันระวังแปดเก้าเก้าแปดด้วยนะคะสำหรับงวดนี้ตัวรองก็คือหกศูนย์และหกสองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายแอดมินจะนำหางเดียวมาให้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะชุดตัวเลขเริ่มหมดแล้วนะคะทุกคนพรุ่งนี้อาจจะหยุดพักการติวกันก่อนหนึ่งวันจริงๆแอดมินก็ว่าจะหยุดวันนี้แต่ว่ามีชุดตัวเลขม้าเร็วมานะแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะคะทุกคนอาจจะหยุดพักการติวกันก่อนหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นเราค่อยมาติวกันต่อในวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ้งเฮ้งมั่นหมานสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ